นี่ข้อ 19 นะครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีส่วนสูงสามเหลี่ยมรูปเดียวกันนะ มีส่วนสูง 30 48 48 โอเค รูปเดียวกันพื้นที่มันต้องเท่ากัน นะครับ พื้นที่มันต้องเท่ากัน ตัวพื้นที่เนี่ยเกิดจาก1ส่วน2คูณฐานคูณสูง สังเกตครับ การที่สูงมันเท่ากัน นะครับ แสดงว่า ฐาน ต้องเท่ากัน ผลคูณมันถึงจะออกมาเท่ากันได้ นะ แปลว่ามันจะต้องมีสองด้านครับ ที่ยาวเท่ากันครับ นะจากการที่สูงสองเส้นเท่ากัน แสดงว่าต้องมีด้านที่เป็นฐานเนี่ย สองด้าน ยาวเท่ากันด้วย ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นสูงครับ ไม่ใช่เป็นความยาวด้านของตัวสามเหลี่ยม แต่สูงของมันเนี่ยทำให้ฐานของมันเนี่ยต้องเท่ากัน นะครับ และให้ฐานของมันสองด้านนั่นแหละ ที่มันเท่ากันนั่นแหละทำให้มันเป็นหน้าจั่วครับ แต่ฐานอีกอันนึง ที่ทำให้สูงเป็น30ฐานด้านนั้นจะไม่ได้เท่ากับอันอื่น นะครับ สูงอันนี้น้อยกว่าสูงของอันอื่นเขาแปลว่าฐาน ต้องยาวกว่าอันอื่นครับ นะเพราะผลคูณไม่ได้เท่ากัน ตรงนี้งงๆไหมครับ ตอนที่สูงเป็น30ฐานต้องยาวกว่าตอนที่สูงเป็น48นั้นพอวาดรูปออกมาคร่าวๆก็จะได้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ตอนที่สูงเป็น30เนี่ยตัวฐานของมันคืออันนี้ครับ ฐานของมันจะยาวกว่า ตอนที่สูงเป็น48ตอนที่สูงเป็น48สูงหลุดออกไปอยู่นอกฐานตัวฐานมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับฐานมันจะแค่นี้ จุดยอดจะอยู่นี่ ฐานคือ AC จุดยอดจึงเป็น B นี่คือแนวของฐานที่ถูกต่อออกมา สูงลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานตอนนี้สูงเป็น48นะครับ พูดถึงได้บอกว่าตอนที่ สูงมันน้อยฐานมันต้องเยอะครับ ตอนที่สูงเป็น30ตอนนั้นเนี่ยจุดยอดมันเป็น A ตัวฐานมันเป็น BC นะครับ กับอีกอันนึงที่ สูงเป็น48ก็คือ C เป็นจุดยอด AB เป็นฐาน AB เป็นฐาน จะเห็นว่าฐาน AB มันสั้นกว่าฐาน B มันสั้นกว่าฐาน BC นะครับ ตอนที่เจ้านี้เป็นฐาน เจ้านี่มันจะเป็นจุดยอด นี่จะเป็น ส่วนที่ถูกต่อออกมา แนวของฐานที่ถูกต่อออกมา สูงจะลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน การที่สูงมันเท่ากัน การที่สูงของสองอันเท่ากัน แสดงว่าฐานของสองอันเท่ากัน ก็คือฐานของฐาน AB เท่ากับฐาน AC ช่วงนี้เคลียร์เนาะ ข้อนี้อยากได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้นะครับโอเคครับ ครูก็เลยบอกว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC เท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นะครับโดยครั้งหนึ่งนั้นมอง AB เป็นฐาน มอง AB เป็นฐาน แสดงว่าเส้น 48 เส้นนี้จะเป็นสูง ครับจุด C เป็นจุดยอด เมื่อ AB เป็นฐาน จุด C เป็นจุดยอด 48 เส้นนี้จะเป็นสูง เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ AB คูณ 48 สูงจะเป็น CF คือ 48 แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ มองว่า BC เป็นฐาน แล้วก็ AD เป็นสูง BC เป็นฐาน AD จะเป็นสูง นะครับ ใช้สมบัติการตัดออก มี1ส่วน2คูณอยู่เหมือนกัน ก็ใช้สมบัติการตัดออกตัดมันทิ้งไป ครับแทนค่า CF คือ 48 ก็แทนลงไป แล้วก็AD คือ 30 ก็แทนลงไป นะครับ ตรงนี้ 48 กับ 30มี 6 เป็นตัวประกอบเพราะฉะนั้นครูใช้ 6 ตัด6 ตัด 6 8 48 6 5 30 ก็เลยกลายเป็น 8AB เท่ากับ 5BC ครับ คอรนอของ 8 กับ 5 ก็คือ 40 ดังนั้นครูตั้งให้ผลคูณของ 8AB กับ 5BC เนี่ยเท่ากับ 40m ตั้งให้มันเท่ากับ 40m ไปซะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนงงๆไหมครับ เดี๋ยวไอ้ลักษณะนี้เดี๋ยวเราได้ใช้อีก ครับ ดังนั้นจาก 8ab เท่ากับ 40m จึงได้ ab เท่ากับ 5m จาก 5bc เท่ากับ 40m เพราะฉะนั้น bc ก็จะเป็น 8m เอามาวาดรูปเลยนะครับ เมื่อกี้ BC เท่ากับ 8m BC เท่ากับ 8m รูปนี้เป็นหน้าจั่ว เส้นที่ลากลงมานี่แล้วมาตั้งฉากได้ แปลว่ามันเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด มันย่อมจะแบ่งครึ่งฐานด้วย 8m จึงถูกแบ่งเป็น 4m 4m BD เท่ากับ DC เท่ากับ 4m BD ก็เลยเป็น 4m เห็นนะครับ AB 5m BD 4m และ AD เป็น 30 อันนี้ก็เขียนสมการพิธากอรัสได้แล้วครับ นี่ก็จะแก้ค่า m ได้เป็น 10ครับแก้ค่า m ได้เป็น 10นะสิ่งที่โจทย์อยากรู้คือพื้นที่ของรูปนี้ พื้นที่รูปนี้เนี่ย เรามีความสูงเส้นนี้อยู่ไหมครับ ถ้าเรารู้ความยาวฐาน BC ตอนนี้ BC มันเท่ากับ 8m แล้ว m เราแก้มาแล้วว่าเป็น 10 เพราะฉะนั้นฐานจึงยาว 80 เศษ1ส่วน2คูณ 80 คูณสูงคือ 30 ก็จะได้พื้นที่แล้วนะครับครับ ช่วงนี้คือ 8m นะครับ ก็คือ 80 BC คือ 8m คือ 80 แล้วก็คูณกับสูงคือ 30 เศษ1ส่วน2คูณ 80 คูณ 30 ก็ 1,200 ครับย้อนมาตรงนี้ก่อนใครจดไม่ทันจดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณเลื่อนให้ครับตอนเราเขียนสมการพิธากอรัสเราใช้รูปนี้ครับแต่คนที่คล่องหน่อยก็อาจจะนึกถึง 4 ส่วน 5 ส่วน อ๋อ 3 4 5 ไง 3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วน 3 ส่วนก็คือ 30 4 ส่วนก็ 40 5 ส่วนก็ 50